สบายดีเนาะพี่น้อง สบายดีทุกคนพบพ้อกับ keotaskinhead คือเก่าพี่น้อง วันนี้แก้วตาก็สิมีเมนูเนาะ เฮ็ดกินข้าวแลงกับทีมงานเนาะลูกศิษย์สร้างดอน กินอ่า ก้อยปลามื้อนี้ ก้อยปลานิลพี่น้องเอ้ย กำลังซอย ต้มตัวนี้ ตัวนี้ก็คั้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนื้อแน่นเลย ผักกินกับก็มีผักกาดเนาะ แล้วก็ผักอันนี้บ่จักชื่อมันผักจักผักหยัง นี่ก็กินเครื่องเรียบร้อยพี่น้อง จังนั้นก็สิกิน <laughs> ฝากติดตามในนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอากินกินกิน
ล่างก็ล่างเลย
ตัดต่อเองหรือจ้างเขาตัดต่อ
ตัดต่อเองแล้วสิไปจ้างเนาะ
เรียกที่เราสองคนกินกันได้ติ
ได้ ให้มา
เออเอาถ้วยน้ำลุ่มมาเนี่ยนะถ้วยน้อยน้ำลุ่มมา
เปิดน้อยไหมเนี่ย
จะเปรี้ยว
มันนี่อืม
ไปกินข้าวเต้าแบบนี้ด้วย
อืม
อาทิ
พี่พี่พี่
เออ
ยันหมูกินเนาะ
โอ้
บวงให้ตัวนี้เจ้าอ่ะ
ตัดผมกับเราแล้วมันมือพอได้หัว
ไปไปพ่อหาหอยได้
เรื่องเราเล่นใส่เรื่องใส่เราเล่นนี่
บวกมาพ่อมา
ใจกันเล่นหากันแล้ว
ใช้ระบวงอ่ะกายระบวงนี่
เมื่อมันอยู่นะ
ครบเลย
ไอ้คือสีอ่ะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวช้ำมาขี้
ตั้งอยู่บ่นี่
อืม
โอ้ จักบ่อย่างบ่ได้เมื่อวานนี่ลืมแล้วมื้อนี้
วิดคลิปจังว่า
กินนมกูบ่าวกินแมวอีกแล้วมื้อนี้น่ะ
ถามเรื่องที่พี่น้อง
ลืมลืมเหมือนกันหอยเด้อ
เออ
คือว่าส่งมาจะจับหอยใช่ก่อน มา
ได้แล้ว
มาล่าเนี่ย
ในห้องน้ำมีตัวหนึ่ง
โอ้ย
ย่างตัวนึง
หอย
จะบักวะ จะมากินบ่
อืมคือแป้งของเจ้าคือ
เชื่อใจอยู่
อยู่ชลบุรีอึดยักษ์กันขาดมาถึงห้องน้ำ
จองนะเว้ย เออมากนะ
ก็ดีพอว่า
สองมื้อล่ะกินข้าวสามัคคี ถ่ายคลิป
เอาเลย เราตัดต่อแล้ว ไม่ยิงเนาะ เราใส่ไม้กันเลย
สองมือซ้อนเลย
อืม
ฝนตกหาอยู่หากินบ่ได้
ตามเลยเออเอาเลย นี่อย่างจานหนึ่ง เปิดตาเข้าตา
ที่บ่ทำสติจ้านี่
อ๋อ
มึงเกลียดกันที่เฮ้ย
เอาเลยครับไปแล้วเลย
เดี๋ยวบางโคแล้ว แต่ว่าเราเชื่อแล้ว
เฮ้ย
เราจะนอนเย็นว่าล่ะ ยังกิน
ของโปรดชาวหน่อยคือกันเนาะ
กินรสทันทีที่สุดอาย
ไปไหม
ใส่ไวๆรถบัวทันเพลิน
อืม อืม
เห็นคืออยู่ห้องเนี่ยมันอยู่ห้องใส่ไวเอาแท้
แซ่บเนาะ
สิ่งสิ่งน่า
ปลานิลสองโล
บอกว่ากิน
ก็บิน
ๆสี่สิบบ่โลนึง
หืม
สี่สิบบ่
อืม ปลาตายสามสิบห้าว่ะ
ไปเรียบร้อยตายไป
ตายเขาก็เบิ้งตัวมันนั่น
แข็งแล้วนะแข็งแล้ว บายมึงก็เย็นใช่ไหมออกจากตู้เย็นตู้แช่
ได้ฉะนั้นนะ ต้องเป็นคนเป็นมะเร็งคนกินพวกนั้นบุมีสาร บำรุงหลาย คนดีๆคือเขานี่ต้องกินแนวฮ้อนๆเผ็ดๆนั่นบุปผา ป่าก็มันดิ้นบัวบัวบัวเต้น เต้นปักมือได้หมดแซ่บ
เป็นมะเร็งอะไรกินนั่นได้บำรุงบ่
บ่บ่ เออ ตอนบูมไม่ตอนบำรุง
แนวบำรุงมันเป็นยัง นานเช้าบ่
อืม
มะเร็งเนี่ยก็ยังปัวบ่ได้เนาะ
ตัวอะไรมันแพ้เขามา
ถามมาทางว่าเราปัวได้ไหน
ต้องมีและยาเนาะในโลกนี่นั่นเขาบ่เห็น
กัญชานี่แหละ
นั่นอยู่ นี่ไม่อยากป่วยทองแจ้งทำ
เออ
น้อยลงน้อยลงเลย
ใส่ลงน้ำบ่
เจ็บ
อีกบุกี้ ว่าเดือนนึงเขาก็หนีป้าแล้วพี่น้องเลย
เอาน้ำมันทาเลย
พวกนี้
เอ้า ใส่ลงทำ พอแล้วเลยมาอีลุงเลย
เลี้ยงน้อยผู้ใด
น้ำมันมะพร้าววะ
รับน้อยอย่างเรา คนตัดต่อกับมือก็ได้ว่าตัวนั้นนี่
เจ้าจะว่าน่าสั่งง่ายเจ้ามันอย่างหัว
เดี๋ยวยูทูบคนจะปิดการมองเห็นเลย
แล้วก็จัดนักแล้วมันเกิดในแก้วเนี่ย ต้มมี
เออ ก็ไม่อะ จัดแต่ละปีนี่เจ้าของมันเกิดนั่งกินชื่อเลย เนาะ บดเฮ็ดยังเลย
ต้มมือเหรอสัก
ถ้าแต่เป้าเค้กอย่างเดียว
ไปเห็นไหม
สาวเลยเนาะจัดการให้
สาว
ไม่ได้ช้อนนี่
บุกแค่ดอกจะหาพัน
เดือนนะ
เบิดคืนทางนี้
เราเราไม่แพ้พวกแพ้ห้าพัน
เขาจะเกิดมาบ่เคยมีวันเกิดเลย
ได้แล้ว อย่าน้อยใจนะ
น้อยใจนะโอ้ย
มีเมื่อกูคนนั่นแหละวันเกิด
เมียเมียให้ใช่ไหม
หัวเอาไปเอาบ่
เป่าเทียนโทนเหมือนไปเอาชื่อเค้กมาให้เขากินแล้วก็จบ
สั่งติ๊กก็ว่าเล่นเราสั่งติ๊ก
เคย
ชัวร์ นี่ก็ได้เอาเนาะ
เคยบ่บาน เคย
อีหลานนี่เมียซื้อเค้กมาให้ซื้อบ่ได้ให้วันเกิด
มันเกิดเนี่ยมันมาแต่ต่างประเทศผู้ใด ที่ต่างประเทศเห็นโซซาละ
ล้านหน้าล้านหน้า
พวกมึงมีเวียก
ทุกอันไม่มุ้ยเวียก
อยู่มาแต่ต่างประเทศ
ทุกอันขึ้นกับความเชื่อถือ
หาแต่เมื่อกินเหล้าฉลองให้วันเกิดแมว โอ้ยใครมาจ้างกินเหล้ากินเบียร์มันตั้งวงกินเหล้าโอ้ยวันเกิดเพื่อนวันเกิดเป็นขอตัวกันซื้อ
แซ่บๆพี่น้อง
เลยเขาอยากแมวเลยเขาอยากกินอะไรเบียร์เนาะ
ในน้ำกันตั้งวงเขาถามว่างานยังขันวงวงเมืองในโอกาสเขาบ่อยากมาโอ้ยตั้งวงกินตั้งกินซื่อๆนี่แหละ โอ้ยมันบ่สำคัญบ่อยากมานะ จะเป็นตัว
ชื่อเสียงว่าไงชื่อเสียง คือคนธรรมดาชามันเผากะคือเฮาในวัดเกิดแล้วคือเค้กไมกูโร่ ดำ
อยาก
อยากจะเข้าใจมันเกิดอะไร กัดยังชื่อเค้กไมกูหากูกินอยู่
แซ่บแซ่บมันจะเริ่มเหรอ
เป่าเองหรอให้เบอร์กูเองหรอ
จากทองบาสลีบอลกาว
กินได้แน่พิลึกหมดนะเนาะกินได้แน่มูแน่มู
เห็ดกรอบมันแล้ว
กินได้แน่มูแน่มูภาคกินหมด
กินติ๊กๆทันทีเลย
ฮะ
บอกตาม
เห็ดเนี่ยคนที่เบิ่งเลย
จอยลงจอยลงตั้งแต่มาอยู่นี่
ไอ้
ใช้จินตนาการลายบ่
ว่าหลายบอก
สตินะ
ตามสันติรู้สึกว่าจอยลงจอยลงเลย
เป็นอีกอย่าง
เป็นกระเพาะปีหนึ่งรักษาพระเจ้าจักเถื่อ บอกตรงให้กระเพาะปีหนึ่งรักษาพระเจ้าจักเถื่อเลย
มันกัดบ่มันมันกัดเบิดแล้วบ่
เป็นเจ้าโมเดล
มันกัดเบิดแล้ว
รักษาได้กับบเท้า
มันกัดลำไส้เบิดอ่ะ
ก็อยู่ในนี้เด้ตะกี้กับบริพร้อมมันนี่นะ
มากินกินกินให้สหส่วนอารมณ์โน้เราให้กินซ่า
เอาจากจอยเป็นจอย
ฮะ
กับ อาใหญ่คน
เจ้า
ลายที่มันจิจอยบ่
บ่ขึ้นก็ได้นะ
มือบ้านในจอยแล้วข่อย
เอานี่ขยี้จอยตามคนเขาเนี่ยวิ่งจอยปานนี่ กูจากตุ้ยมันคือยากแท้คือเหมาะสมเนี่ย
กินกับเจ้านี่บ่ขึ้นก็ได้จอย เจ้ามากลัวไปยักอย่างอยู่ตรงนอกนะ
เข้าไปแซ่บไว้ทอง
แท้กินเขาตอนนี้ก็พอสิ
ในบ้านทำเข้าไปแซ่บทำข้าวหักปัน
พอยังกินข้าว
สันดีเลย นุ่มเด้
บำรุงเลยข่อย
ไอฟิวเด้จากจอยได้หนินะ
เมื่อจะสิรถได้ข่อยน่ะดำน้ำมัน จอยด้วยเลย
คุณบักโจรน่ะเพิ่นบอก นี่จะเจ็ดสิบแปดมันหลักคำเขา ตลอด อารมณ์ชั่ววูบพี่อะไรสี่เกลืออะไร
แต่แล้วเงินเบิร์ดเงินเบิร์ดเอาคน
มาบูบบอกมาบูบเลย
เขาเห็นแต่มันบ่ทันแล้วมันได้เงินนะนะมันก็หยามเลย
ร้อนแล้วมัน
ถ้าช่วงหลังเขาจับมันอะไรจับเลย
จับเขาก็ปล่อยแล้วกฎหมายอ่อน
ปุ๊บบอก
จับปัญหาชื่อว่านอนตำรวจนะ จับพอเอาหนามเลยเป็นปอย เจอเงิน
ที่เพิ่งเอาเงินมาเพิ่งจะไม่หลักคำ
อืม
เดี๋ยวเอาเงินมาอะไร เอามาอีกจะตกใจ ไว้โพส
ของว่าพ่อแม่มันบ่มาเบิ่งบ่แยงแล้วเนาะ
โอ้เป็นในประสาทไปเบิ่งแห้งคดีแห้งนัก วัดปะละเลยนี่คือ บางวนติดคุก อ้ายบอกไปเซ็นเอายาไม่ได้ว่าเรื่องของมันได้
อ๋อ
ว่าเรียกครั้งในปีเดียวหนึ่งว่าปลอออกมา บัดพวกติดตามพ่อแม่โดยครั้งเถิงเอาเงินเจ้าอีก
เจ้าเงินแล้ว
อืม
ครั้ง
เออพวก
ว่าบ่มีพระอาทิตย์ต่อมีพระยังยืนว่าพ่อแม่มันก็ตายเขาว่ะ
ปล่อยเอง
บ่
เดียวผมว่าออก
เขาเขาปล่อยดอก
ปล่อยแล้วเขาไปได้เงิน
หมูไปเบิ่งเขาปล่อยดอกบ่โดน
เรียงเลย
คดีแทงคนขาคนในลาวเนี่ย คือผมดูอย่างออกมาจะเอาเมียเลย
เลยมียังมีคนเอาอยู่นะเฮ้ย
นี่
เขาก็ยังมีวังเลยจ้ะ
ค่าคนก็บ่
มาหาเอื้อยมันเขาว่าได้แต่มันนะ เขาไม่ได้บอกมาในนั้นว่ะ จับแล้วว่าเขาไม่ได้หับเลยว่าไม่ได้เช่นหับเลยว่า เขาจะได้เงินนำ มันเป็นว่าบัวเสียเงินแต่พืชแต่พืชออกหันเป็นตะเคยละ บักหมดไว้เสียบัวออก
ค่าคนซุมื้อนี้มันสิยากมั้ยจ้ะบ่อนแต่รถเขามาขี่ไปๆเอาน้ำมัน เครื่องมันไปหวดจากสามเมตรลงมากับล่มหัวแตกหรอ
เดี๋ยวสิฆ่าเพื่อนยังถามดู
มันขี่รถแล้ว
เอ้าลุงก็บอกโทรดังๆนั่นโอ้โห
น้ำมันเครื่องรถเก่าฮะไปหวดหนทางไว้จากสามเมตร
หวดมันก็บ่ถึกแล้วบักโตนะบ่ถึกบักโตมือ
เจอบักโตบุรี
ตะกี้เขาอยากให้ตะกี้เพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่น
เพราะฉะนั้นเราระวังเอา
เขาจะให้บักไรครับเป็นหลัดโลกมันคอดแกงอยู่ด้วยวิ่งอยู่ด้วย แรงกับปลาแล้ว
โตไปหลังๆแล้ว
บัดตายไปแล้วเขาอะ คนบุกล้าคนมาสามเดือนส่งไปคนเนี่ยใกล้บ้านนะนะเขาเขาเขาป้าเนาะเชิญ แนวหึนบักกันอยู่แล้ว เต็มตามันอยู่แล้ว เห็ดผู้เดียวเลยอย่าไปเห็ดหลายคน
พิ้วเนาะ
เห็ดหลายคนบ่ได้มันบ่มีความลับเห็ดผู้เดียวโลดเห็ด มันจะให้ไปชนนะหาเพื่อเราสูบ
แม่ว่าว่าเด็กกับความลับเปิดเผยนี่
เออบอกเขาว่าเขาว่าอยู่พี่ผมไม่ได้
เขาไม่รู้ว่าอยู่บ่ที่เก้า
ว่าแต่เป็น
กินเด้อกินเด้อเฮาเข้าบ่ให้เนาะทันทีเนาะ
บ่ได้ว่าพิใจเขาเราเกียมเราไปจูดหักเพื่อเขา
แล้ว
แน่แต่ตรงหน้าเป็นเจ้าเลยเราทำทำไมอ่ะ
ดูอย่างอย่าง
แต่ว่าคลิปแม่ก็เจ้าเมาเลยทองเลย
ฮะ
ลงคลิป
ลงคลิปเจ้าเมาเลยเจ้า
แม่นแล้ว
เพื่อน
แม่นแล้วเขาชื่อแล้ว
อันนั้นทองนี่แม่นเลย
อืม
หลักแม่ครับ
เอาแล้วจับ
แม่อะไร ดับกายลง แล้ว
ช่องช่องบุฟิวได้บ่เลย
ประวัติ
เอารถไฟไปเอา เก่า หกไหลเอา
บ่หินกาว สาวงามนะบ่หินกาว
งามจะพูงามมา ปากง่ายก็จะเอาเบิ้งเลย
กินขี้แกบกินขี้น้ำไปหมดเลยครับ
ผมประกอบนะ
ครบนะ คนหนึ่งเป็นเรื่องคนหนึ่งเป็นเรื่องนะบ่หินกาวแล้ว
เปิดเรียนเลย
สู่สาวยมราชเลย
แก้วประแดก
แล้วยมราช
ม่วน
ม่วนครับ
ไปเลย
ตะแขกว่าตะแขกไม่ติดเวียได้เฮาเคยไปถึงตามร้านขายของต่าง
ก็บอก
อะไรครับ
สูตรนะครับคือว่า
เออครับ
สาวน้อยพุ่นนะงามเดมิเนอร์
อืม
คือได้
เดี๋ยวเจอสาวลงพระบาง
ของเมืองพีน
แล้วคุยนี่คือกันแหละอันนั้นคนประโยชน์ มันมีไปงามเนื้อพันในโลกใบเนี่ยให้นี่นี่งามเลยไปให้นี่นายว่าต้องตักอะไรวะ
เมียเจ้าแล้วงามมึงงามแต่เจ้า
แต่บ่งามก็งามก็เอาเลยจะเป็นแหละ
อ๋อ
ที่เรื่อง
งามจังได้งอกันอยู่มือ
อืม
งอกันอยู่มือแล้วเปิดเพลง
สาวสวรรค์ถึกต้มนะ จากต้มสาวสวรรค์นะจากอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ไปต้มเยอะ เอาเบอร์หายมือแล้วไปโทรไป
โทรเขาบอกหักนั่นที่
เขาเขาเขาโทรเลย
ยันเขาต้มบ้าลงท่าไป
เฮ้ยกินขนมกับข้าวอีก
ปลอบใจว่า
ความว่าของย่านนะ
ก็เขาลงท้อง
ผู้ใดผู้วนต้มผู้บ้าเวียงจันทร์คือเพลงบุญเกิดของพวกเขา มากูเห็นแต่เทือ บอกเขาโทรมาตัวได้นะแบบ เขายังยาก
ได้ของคืนของเขาครับแล้ว
เนื้อน่าจะตีหรอกปันฟาดเลย
เขาจะทองสาทอง
บาทแล้วเนาะ
เดี๋ยวหายเดี๋ยว ผมขึ้นไปหายหายก็หายเลย อะไรวะ
ให้ให้ก็ใส่น้ำให้แล้วไม่ได้มาหัว
เอาไปมาปัดสงสารเขา มาแรกหันหัวจะโง่เองหัว เขาโง่เอ้า
เอาละพี่ละน้องนั่นนี่ ได้เด้อ
ห้านาทีเริ่มปั้งผู้บ่าวแมวเฮ็ดอ่ะ
ฮะเอาพ่อๆกับคลิปใหม่พี่น้องเลย คลิปนี้ก็ชิ้นสุดก็เท่านี้แหละ ก้อยปลานิลมันนี่สองโลกินครับทีมงาน สร้างตัดผม
ว่ากินแมว
ลูกศิษย์สร้างดอน เอา พบพ่อคลิปใหม่เด้อ